บรรยากาศการตัดเล็บขบในวันนี้นะคะ ตัดเล็บขบที่หลังบ้านพร้อมอาบแดดไปด้วยค่ะ ผิงแดดไปด้วยเพราะอากาศหนาวเย็นค่ะ คุณสามีของช่างออนนะคะ มีปัญหาก็คือตัดเล็บเองแล้วเอาออกไม่หมดนะคะ ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็มีอาการกัดหนองด้วยค่ะ ก็คิดว่าตัวเองจะตัดออกเองได้ทั้งหมดนะคะ แต่ทีนี้อุปกรณ์เข้าไม่ถึงเพราะว่าตัดอยู่ที่บ้านสวนค่ะ พออุปกรณ์การตัดเล็บขบเข้าไม่ถึงแล้วก็นั่งไม่ได้มุมไม่ได้องศาค่ะ ทำให้เล็บมีอาการเหลือที่ข้างซอกเล็บ พอเราก้าวเดินหรือว่าทำงาน ก็ทำให้เล็บที่ออกไม่หมดไปทิ่มเอาเนื้อข้างๆนะคะ ทำให้มีอาการอักเสบ ท้ายที่สุดก็ต้องให้ช่างออนมหาสารคามตัดให้อยู่ดีนะคะ อ่า มีหนองเล็กน้อยค่ะ <coughs> เพจช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามนะคะ เป็นเพจที่สร้างรายได้กับ Facebook พอทีนี้กฎนโยบายใหม่ก็ทำให้ช่างออนโพสต์คลิปเล็บขบแบบชัดๆไม่ได้นะคะ เพราะผิดกฎนโยบายบนเนื้อหาการสร้างรายได้ โพสต์ไปกี่คลิปก็ผิดนะคะ ก็เลยให้เห็นบรรยากาศในการตัดเล็บขบในวันนี้ค่ะ เรามานั่งตัดกันที่หลังบ้านนะคะ ผิงแดดไปด้วยตัดเล็บขบไปด้วยค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ก็ยังยืนยันนะคะ คอนเฟิร์มเหมือนเดิม ช่างออนก็ยังรับตัดเล็บขบเหมือนเดิม เพราะมีคุณสุภาพสตรีหลายท่านนะคะ ที่มีปัญหาเล็บขบถามว่าไม่เห็นคลิปช่างออนเลย ช่างออนเลิกตัดเล็บขบแล้วเหรอ ทำแต่ผมอย่างเดียวใช่ไหมคะ ช่างออนก็ยืนยันนะคะ ยังตัดเล็บขบอยู่เหมือนเดิมค่ะ ให้บริการการตัดเล็บขบช่วยแก้ปัญหาเล็บขบให้คุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรี เด็กๆก็มีนะคะที่เป็นเล็บขบที่มาให้ช่างออนตัดให้ ไม่ว่าจะเกิดสภาวะอะไรนะคะ Facebook โพสต์ไม่ได้ แต่ช่างออนก็จะหาวิธีการที่จะโพสต์เพื่อยืนยันนะคะ ว่าช่างออนกฤษณะมหาสารคาม ตัดเล็บขบอยู่เหมือนเดิม ผมก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สุจริต และเป็นอาชีพที่ช่างออนทำมานานหลายปี ไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัดแล้วนะคะ ก็ต้องทำเล็บตัดเล็บขบ แล้วก็ทำผม ยืดผมดัดผม เพราะช่างออนเป็นช่างเสริมสวยค่ะ